และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ จะเป็นการกล่าวเปิดนะคะถึงที่มาและความสำคัญของเรื่อง Eco Design กับ EPR โดยคุณสุนทรยงวิบูลศิริที่ปรึกษา TIPMSE และหัวหน้ากลุ่มงาน Eco Design ขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับท่านวิทยากรแล้วก็ผู้เข้าร่วมอบรมสัมมนาทุกท่านนะครับทั้งในห้องประชุมที่นี่แล้วก็ทั้งที่ออนไลน์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยก็อย่างที่เรียนแล้วว่าเป็นการ อบรมในครั้งที่2นะครับของเรื่อง EPR ก็เป็นส่วนหนึ่งของการสื่อสารแล้วก็ทำความเข้าใจให้กับ stakeholder ที่เกี่ยวข้องนะครับ จริงๆเรื่องของ EPR เนี่ยพวกเราคงทราบกันแล้วนะครับว่าเรามีรถแบบที่จะร่างเรื่องของพรบเรื่องของการจัดการบรรจุภัณฑ์อย่างยั่งยืนเนี่ยโดยกำหนดว่าภายในปี 2570 เนี่ยก็คงจะคลอดออกมาได้นะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ในเรื่องของการความรับผิดชอบนะฮะของผู้ผลิตเนี่ยก็คงไม่ใช่แต่ผู้ผลิตอย่างเดียวนะฮะจริงๆก็ทุกคนที่อยู่ใน stakeholder เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ผู้ผลิตนะฮะผู้ประกอบการผู้ขายสินค้าแม้กระทั่งผู้ใช้งานอะไรต่างๆเนี่ยก็มีส่วนเกี่ยวข้องที่จะช่วยได้ทั้งนั้นนอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยทาง ภาคประชาชนเองภาคประชาสังคมแล้วก็หน่วยงานภาครัฐเช่นกระทรวง ทรัพย์กระทรวงมหาดไทยก็จะมีส่วนร่วมกันนะครับซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยก็เราทางกรมควบคุมมลพิษจะเป็นหัวแรงหัวแรงนะครับแล้วก็ทางTIPMSE เองเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่จะร่วมขับเคลื่อนนะครับทีนี้วัตถุประสงค์จริงๆของเรื่อง EPR เนี่ยต้องถามว่าเกิดทำไปเพื่ออะไรจริงๆก็เพื่อที่จะเพิ่ม ในเรื่องของ recovery rate นะหรือ recycling rate เพื่อจะนำบรรจุภัณฑ์ที่ผ่านการใช้งานแล้วเนี่ยกลับเข้ามาสู่ระบบเพื่อจะให้เกิด ในเรื่องของ circular economy ให้ได้มากที่สุดใช่ไหมฮะนี่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะถามว่าปัจจัยที่สำคัญปัจจัยหนึ่งเนี่ยก็ต้องดูตั้งแต่ต้นทางนะต้นทางนี้ก็คือตั้งแต่การผลิตเลยใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นผลิตยังไงให้ มันใช้วัตถุดิบน้อยนะครับแล้วก็สามารถที่จะเอื้อต่อการรีไซเคิลได้นะอันนี้ก็คือเรื่องของจริงๆเราเรียกว่าเรื่องของ Eco Design นั่นเองนะครับนี้ในวันนี้เนี่ยเราจะมาโฟกัสในเรื่อง Eco Design เนื่องจากวันนี้ผมก็เป็น ผู้ประสานงานนะฮะในเรื่องของกลุ่ม Eco Design ซึ่งมีส่วนสำคัญหนึ่งนะฮะที่จะมีผลต่อในเรื่องของกลไกนะฮะและเรื่องการ set up ระบบต่างๆของเรื่อง EPR เพราะฉะนั้นวันนี้น่าสนใจมากนะฮะ ก็เรามีวิทยากรที่ทรงคุณวุฒินะฮะสามท่านนะฮะก็จะมาให้ความรู้เรานะครับว่าจริงๆแล้วในเรื่องของ Eco Design เนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยจริงๆเราทำไปถึงไหนแล้วนะฮะแล้วก็มี guideline หรือว่ามาตรฐานอย่างไรที่ออกมาแล้วจริงๆเราอยากให้เป็นมาตรฐานบังคับนะฮะในแง่ของการ กำกับดูแลแต่จริงๆก็ผู้ประกอบการหลายท่านก็ยังมองว่าบังคับแล้วมันก็จะเข้มงวดเกินไป ใช่ไหมฮะนั้นก็เริ่มเราอาจจะเริ่มจากในเรื่องของตัวที่เป็นภาคสมัครใจก่อนก็ได้แล้วก็พยายามที่จะอาศัยเนี่ยผู้ที่เป็น pioneer ในการที่จะนำร่องนะฮะแล้วก็แสดงให้เห็นว่าจริงๆทำไปแล้วเนี่ยมันช่วยในเรื่องของ ทั้งระบบในเรื่องใน ecosystem เนี่ยทำให้สามารถ รีไซเคิลกลับไปได้ เพราะฉะนั้นทั้งในเรื่องของประสิทธิภาพปริมาณอะไรต่างๆหรือต้นทุนเนี่ยมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับนอกจากนั้นเนี่ยเราก็คงจะมาดูว่ามี practice อะไรหรือว่า ในแง่ของภาพของทั่วโลกเนี่ยทิศทางนะฮะซึ่งทางนี้ทาง Avery Dennison เนี่ยก็จะมาให้แชร์เราทราบว่าในเรื่องของ regulation ในเรื่องของ PPWR เนี่ย ซึ่งมีส่วนสำคัญที่จะทำให้เกิด circular economy แล้วก็ เป็นตัวกำหนดทิศทางในเรื่องของ eco design ด้วยแหละ จริงๆมันมีความเคลื่อนไหวยังไงบ้าง ซึ่งเราคงต้องติดตามกันเยอะนะครับ ก็วันนี้ผมอยากให้เป็น ลักษณะของ interactive นะฮะถ้ามีอะไรก็พวกเรา สอบถามแล้วก็พูดคุยหรือแม้กระทั่งแชร์ไอเดียกันได้นะฮะอันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์ที่เราอยากเกิดขึ้นวันนี้ แล้วก็เรามีช่วงท้ายเราก็ยังเปิดให้ถามตอบได้ด้วยนะครับ นี่ก็ ถึงตรงนี้ผมคิดว่าก็ขอให้พวกเรา รับฟังแล้วก็อยากให้การสัมมนานี้เป็นไปตามวัตถุประสงค์นะครับครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณคุณสุนทรยงวิบูลย์สิรินะคะที่ปรึกษาTIPMSEและหัวหน้ากลุ่มงาน Eco Design นะคะ